ร้องเร็ว Happy birthday to you, Happy birthday to you. เด็กตบมือด้วย Happy birthday, Happy birthday to you. อีกหนึ่งรอบค่ะ Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เด็กๆอันนาเป่าเลยลูก อย่าใกล้ลูกอ่ะจริงๆ แรงๆลูกแรงๆ โอเคตบมือเลยค่ะ ใครจะอวยพรวันเกิดอันนานะ ใครจะอวยพร ไอเดียอวยพรวันเกิดอันนาซิอวยพรว่ายังไง ไอเดียเลยเอาใครพูดใครจะพูดอวยพรวันเกิดอันนาพ่อบุญอวยพรอันนาว่ายังไงลูก ดังๆเลยลูก ขอให้อันนามีความสุขนะคะ นั่นครูยาอวยพรให้อันนานะคะ ขอให้อันนานะคะ มีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อนตบมือเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว